จุดเริ่มต้นของการมีผิวพรรณที่ดี สุดยอดปิโกคอลลาเจนฮานิตี้ฮานิตี้ถ้าหากคุณได้กินแล้วคุณจะหลงรักปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เป็นสิว ผิวแห้ง เล็บเปราะบาง ริ้วรอย จุดด่างดำ รวมถึงผมร่วง สุดยอดคอลลาเจนฮาเนตี้ปิโกที่เสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ผิวพรรณเรียบเนียน ชุ่มชื่น คงความอ่อนเยาว์ลดการสร้างเม็ดเลือด สี ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย ป้องกันผิวจากแสงแดด และชะลอความเสื่อมของเซลล์ค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมารีวิวฮาเนตี้ให้ดูค่ะฮาเนตี้ของเราหนึ่งซองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะซองของเราจะเป็นแบบนี้ ไม่มีแป้งไม่ผสมตาลไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ โอ้โหกินง่าย สามารถฉีกเทกินนะคะ ละลายในปากได้เลยนะคะ ด้วยสารอาหารสูตรเข้มข้นนะคะของเรานะคะฮาเนตี้แบบนี้สำหรับสาวๆที่อยากหุ่นสวยหุ่นใสนะคะฮาเนตี้หนึ่งกล่องมีสิบซอง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เสริมสร้างคอลลาเจนด้วยสารสกัด เกรดพรีเมียม มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยคงความอ่อนเยาว์ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างเม็ดเลือดสีเมลานิน อีกทั้งยังช่วยในการลดการอักเสบของสิวฝ้าพร้อมให้นะคะกำจัดสารนะคะพิษในร่างกายด้วยสารสกัดจากเห็ดหลินจือและส่วนผสมอีกมากมายค่ะ ถ้าวันนี้ใครอยากหุ่นสวย สุขภาพดี ผิวพรรณดี ลองกินนะคะฮาเนตี้ของเรานะคะของเรานะคะมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งกล่องมีสิบซองค่ะหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ อยากผิวสวย อยากผิวใสไว้ใจฮานิตี้ของเรานะคะ สุดยอดปิโกคอลลาเจนของเราค่ะ กับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.